เรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่กรุณา รายงานในเบื้องต้นและขอบคุณ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะหน่วยงาน เลขานุการ ตลอดทั้ง ได้ทราบว่ามีประธาน คณะกรรมการปฏิรูปด้านการศึกษา มาด้วย ครับต้องขอบคุณที่ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากคราวที่แล้วที่มีเพียงสภาพัฒน์ที่มานะครับ ท่านประธานครับผมก็ขออนุญาตอภิปราย ส่วนที่ผมเห็นว่า มีความสำคัญ ที่สุดเพียงด้านเดียว และด้านนั้นคือด้าน การปฏิรูปด้านการศึกษานะครับ ในเอกสารรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูป ประเทศ ด้านการศึกษาซึ่งเป็นด้านที่สิบสองครับ ท่านประธานครับผมอยากจะกราบเรียนไปยัง ทางสภาพัฒน์และคณะกรรมการปฏิรูปนะครับ สำหรับด้านการศึกษานี่ ในคราวที่แล้วเราก็ให้ข้อสังเกตไปว่า มันไม่มีความคืบหน้าในหลายต่อหลายรอบ ที่มารายงาน นั่นก็คือไม่มีความคืบหน้า นะครับ และก็ เสนอแนะไปว่าให้ ดำเนินการในสิ่งที่เป็นการปฏิรูปและก็มารายงาน แต่ว่า สิ่งที่ท่านรายงานมาครั้งก่อนก็ตามมันไม่ได้เป็นการปฏิรูป หรือแม้แต่ครั้งนี้นะครับก็ยัง ที่รายงานมากิจกรรมที่ดำเนินงานขึ้นใหม่นั้น ก็ยังไม่เป็นการปฏิรูป นะครับท่านประธานครับ ประเทศของเรารอมานะครับรอมานานร่วมเจ็ดปีนะครับที่ที่จะให้มีการปฏิรูป แต่ว่าการศึกษาเนี่ย นะจะเปลี่ยนประเทศจะปฏิรูปประเทศได้จะพัฒนาประเทศประเทศจะเดินได้นั้นจะต้องอาศัยคนเป็นเครื่องมือและก็ การศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้คน มาพัฒนาชาติบ้านเมืองครับ คำว่าปฏิรูปหลายคนก็โต้แย้งเป็นวาทะกันว่า เป็นการล้มล้างแต่หลายคนก็บอกว่าการปฏิรูปคือการทำให้ดีขึ้นไม่ใช่ล้มล้าง แต่ผมอยากจะเรียนนี้ครับว่าถ้าจะเป็นการปฏิรูปนั้น ครับการปฏิรูปมาจากคำว่า reform ที่ก็คือ การจัดรูปจัดฟอร์มใหม่ ไม่ใช่แบบเดิมๆนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนไปยังคณะกรรมการปฏิรูปว่าที่ทำผ่านมานั้นเรื่องกฎหมาย ท่านก็ไม่มีอะไรคืบหน้าและมันไม่ใช่เพียงกฎหมายเจ็ดฉบับเท่านั้นที่จะปฏิรูปการศึกษาได้นะครับก็ควรจะมากกว่านั้น สิ่งที่ผมอยากจะให้ คณะกรรมการปฏิรูปได้พิจารณาและก็นำมาเสนอข่าวต่อไปนั่นก็คือว่าเราจะต้องจัดการ กำหนด ให้เกิดสิ่งต่อไปนี้ใหม่นะครับอันที่หนึ่งก็คือเป้าหมายหรือปรัชญาการศึกษาเนี่ยของประเทศนี้ก็จะเป็นอย่างไร นะในยุค สี่จุดศูนย์ หรือในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ นะควรจะเป็นอย่างไรให้การศึกษามันคืออะไรและคนมาเรียนเรียนเป็นอะไร อันที่สองคือเรื่องรูปแบบการเรียนหรือหลักสูตรการเรียนรู้วิธีการเรียนสถานที่เรียนระยะเวลาที่เรียนและวิธีวัดและประเมินผลน่ะมันจะต้องไม่ใช่แบบเดิมๆที่ที่เป็นอยู่ และเรื่องที่สามก็คือเรื่องโครงสร้างการบริหารจัดการทั้งระดับชาติกระทรวงควรจะเล็กกว่านี้ไหมจังหวัดเขตพื้นที่ศึกษาธิการจังหวัดยังคงจะมีอยู่ต่อหรือเปล่าสถานศึกษาจะเป็นเช่นไรสถานศึกษาจะเป็นที่ที่มีความปลอดภัยสถานศึกษาเป็นที่ที่ให้โอกาสให้ผู้เรียนได้คิด ริเริ่มสร้างสรรค์มีคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของเขาหรือไม่ นะครับ ดังนั้นยังมีประเด็นที่อยากจะเห็นคือเรื่องของการผลิตครูการใช้ครูอาจารย์ด้วยวันนี้ระบบการจูงใจให้คนดีคนเก่งมาเป็นครูนี่ทำอย่างไรสวัสดิภาพสวัสดิการเงินเดือนค่าจ้างไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นครูหรืออาจารย์มหาลัยเส้นทางความก้าวหน้าความมั่นคงในชีวิตไม่มีเช่นนี้จะทำอย่างไรจะเป็นอย่างไรเขาต้องการเห็นรูปแบบใหม่ๆการผลิตครูไม่ใช่จะแบบเดิมจะควรจะมีจุดเน้นอย่างไรเพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพของครูให้ทำการควบคุมพฤติกรรมผู้เรียนโดยการเสริมแรงและจูงใจทางบวกแทนการใช้วิธีเดิมๆคือการลงโทษหรือกลั่นแกล้งที่เคยเป็นมาครับท่านประธานครับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เขาอยากเห็นใหม่ก็คือเรื่องวิธีการงบประมาณทำอย่างไรยังจะมีสถานศึกษาที่ต่าง ถิ่นกันนะครับมีความเหลื่อมล้ำมีขนาดเล็กได้เงินน้อยอะไรทั้งหลายท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนไปยังคณะกรรมการรูปนะครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผมนำเรียนนั้นท่านจะต้องเร่งรัดเสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติซึ่งดองไว้นานแสนนานนะครับเพราะนั่นคือแม่บทที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและกฎหมายสำคัญสำคัญอีกมากนะครับเป็นต้นว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูดังนั้นข้าราชการ พระราชบัญญัติระเบียบพนักงานสถาบันอุดมศึกษาอะไรเหล่านี้เยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งจะต้องเร่งรีบนะครับซึ่งจะทำให้เกิดกรรมการครุสภาใหม่ที่เป็นไปตามหลักวิชาชีพมีคณะกรรมการบริหารบุคคลของครูคือกคศที่มีครูมีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไปให้เป็นไปตามปกตินะครับและก็ต้องเร่งรีบปรับปรุงหลักสูตรขนาดใหญ่ถึงวิธีการวิธีวัดผลประเมินผล อะไรอื่นๆเหล่านั้นรวมทั้งวิธีการคัดเลือกคนเข้าเรียนต่อในสถาบันอุดมศึกษา รวมทั้งวิธีการจัดตั้งงบประมาณใหม่ๆว่าจะทำอย่างไรไม่ใช่โรงเรียนเล็กก็ได้งบประมาณน้อยตามหัวของเด็กมหาลัยที่อยู่บ้านนอก มหาลัยที่อยู่กับท้องถิ่นก็จะได้รับงบประมาณเพียงหลักร้อยส่วนมหาลัยในส่วนกลางก็หลักพันล้านหมื่นล้านอย่างนั้นหรือไม่อย่างนี้ครับคือสิ่งที่จะเป็นการปฏิรูปที่ผมนำเรียน สี่ห้า ประการนั้นจะต้องผ่าน พระราชบัญญัติหรือกลไกทางกฎหมายที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นส่วนที่ท่านรายงานมานี้ไม่ใช่การปฏิรูปครับเป็นการทำงานรูทีนปกติเป็นการพัฒนาครูด้วยหลักสูตรนั่นนี่เฉยๆอันนี้ไม่ใช่ครับเป็นเพียงโครงการพัฒนาธรรมดาธรรมดาครับ ก็ให้ขอฝากเรียน กรรมการปฏิรูปนะครับหวังว่าข่าวหน้าน่าจะนำเสนอสิ่งที่เป็นการปฏิรูป และก็มีความคืบหน้าจริงครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านสงวนครับ